นั่นแหละ คล้ายๆกับ จดหมายเหตุ อะไรนะ สนธิสัญญาเบลลิงที่เซอร์จอห์นเบลลิงเขียนเป็นไดอารี่ไว้อะไรแบบนี้คล้ายๆกันทำนองนั้นนะจดหมายเหตุก็เป็นแบบไดอารี่ของวันวลิตนะน้อง จดหมายเหตุคือไดอารี่ว่างั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันวลิตอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าอยู่แล้วเขาก็เขียนไดอารี่เองด้วยเพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานชั้นต้นก็คือข้อ3นะคะส่วนข้อ50ตอบ3ค่ะโอเคค่ะ ข้อ10ข้อ51 รัวไปนิดข้อ11ถามว่าวิธีการในข้อใดที่เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ให้เป็นเรื่องราวข้อ1การค้นคว้าและการตีความข้อ2การวิเคราะห์และการสังเคราะห์ข้อ3การตีความและการสังเคราะห์ข้อ4การรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ อะไรเคราะห์ออกมานี่แหละมา keyword ของอันนี้คือ ให้เป็นเรื่องราว ก็คือให้มันเป็น story อ่ะอ่านแล้วแบบเหมือนเราอ่านนิยายเป็นเรื่องเรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามาดูกันก่อนวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอน วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะคือกระบวนการหาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ กระบวนการหา ข้อเท็จจริง ทาง ประวัติศาสตร์ปวส มี5ขั้นตอน ขั้นตอนแรกรวบรวมหลักฐานคัดเลือกหลักฐาน รวบรวมคัดเลือกหลักฐานขั้นตอนที่2วิเคราะห์ประเมินค่า ขั้นตอนแรกรวบรวมหาหลักฐานขั้นที่2วิเคราะห์ประเมินค่าว่าเป็นของจริงของปลอมถูกแหกตามาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ อ๋อข้อ3ตีความ แล้วก็ถ้าเกิดหาได้แล้วว่าเป็นของจริงอ่ะก็เอามาตีความว่ามันน่าจะแปลว่าอะไรสื่ออะไรในประวัติศาสตร์ได้บ้าง แล้วก็ข้อ4สังเคราะห์ก็คือเอาเรื่องราวทั้งหมดที่เราแบบ ตีความได้วิเคราะห์ได้รวบรวมได้อะ มารวมให้เป็นเรื่องอย่างมีเหตุผล ลืมหอหีบกะลันซะงั้นอ๋อวิธีการทำประวัติศาสตร์มี4ขั้นนะน้องพี่เพลินไปหน่อย4ขั้นรวบรวมวิเคราะห์ตีความสังเคราะห์โอเคนะคะ รวบรวมก็คือ คัดเลือกวิเคราะห์พิสูจน์ของจริงของปลอมตีความก็แปลความหมายสังเคราะห์ก็เอามารวมให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างมีเหตุผล เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ย เขาบอกว่า ให้เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าต้องมีคำว่าสังเคราะห์ไงถึงจะเป็นคำว่าเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าคำว่าสังเคราะห์บอกว่าเอาข้อมูลอะ ที่เราแบบ รวบรวมได้วิเคราะห์ได้ตีความได้เอามารวมให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างมีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นแล้ว อย่างข้อนี้ค้นคว้าและตีความยังไม่มีสังเคราะห์ก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ อย่างข้อนี้มีวิเคราะห์กับสังเคราะห์อ่ะเก็บไว้ก่อน ข้อ3มีตีความกับสังเคราะห์อ่ะเก็บไว้ก่อนข้อ4รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ไม่มีสังเคราะห์ก็กากบาททิ้งไปเหลือ2ข้อ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าไหนถูกกัน วิเคราะห์เนี่ยคือพิสูจน์ว่าเป็นของจริงของของปลอมเสร็จแล้วก็ สังเคราะห์เลยเหรอพอเราพิสูจน์ได้ว่าไหใบนี้เป็นของจริงเราก็สังเคราะห์เล่าเรื่องเลยโดยที่แบบ ยังแปลความหมายได้ก็เล่าเลยว่าเนี่ยไหใบนี้ไปค้นมาเป็นของจริง คนอ่านก็รู้แล้วว่าของจริงแล้วไงอะ อะไรแบบเนี้ย ก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวไงขาดท่อนสำคัญไปว่าความหมายมันคืออะไร อย่างข้อนี้ตีความก็คือเราแปลความหมายแล้วไหใบนี้แสดงถึงการบูชาเทพเจ้าอะไรแบบนี้แล้วก็แบบปฏิปต่อรวมเรื่องกัน ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตีความก็คือแปลความหมายแล้วแล้วเอาความหมายที่กระจัดกระจายนั้นน่ะมารวมให้เป็นเรื่องราวโอเค ให้เป็นเรื่องราวไม่ใช่เรื่องของราวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นข้อ51ตอบ3นะคะ แปลความหมายแล้วก็เอามาทำให้เป็นเรื่องเป็นราวโอเคค่ะ โอเค ข้อ 12 ข้อใดจัดลำดับการบันทึกเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้อง ข้อ 1 พงศาวดารตำนานประวัติศาสตร์ ข้อ 2 ตำนานประวัติศาสตร์พงศาวดาร ข้อ 3 ตำนานพงศาวดารประวัติศาสตร์ ข้อ 4 พงศาวดารประวัติศาสตร์ตำนาน วนกันอยู่ 3 อันเนี่ยเนาะ มา เรามาดูกัน 3 ตัวนี้มีความหมายว่าอย่างไร อ๋อ มาดู keyword ก่อนก็ได้ มา จัดลำดับ การบันทึก อ่ะ ขีดให้มันครบๆไป ก็คืออันนี้จัดลำดับการบันทึกก็คือจากเก่าสุดไปใหม่สุดนะคะ 3 ตัวนี้อันไหนเก่าสุดอันไหนใหม่สุดมาดูกัน อันแรกขอเริ่มด้วยคำว่าตำนานก่อน ตำนาน หรือว่าภาษาอังกฤษ legend ตำนานนี้เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาแบบ ประมาณว่า เล่าเป็นตำนานเรื่องเทวดากำเนิดเทวดากำเนิดนางฟ้าอะไรเงี้ยออกแนวเป็นเรื่องศาสนาหน่อยๆนะ เป็นแบบเรื่องเล่าอะไรเงี้ยจริงไม่จริงก็ไม่รู้เขาเล่ากันมาเป็นแบบนะแล้วไป ต่อมา อีกคำหนึ่งที่อยากให้รู้คือคำว่าพงศาวดาร อันนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์ค่ะ ว่ากษัตริย์คนนี้เก่งกล้าสามารถไปรบอะไรแบบเนี้ย ไปรบไปทำสงครามตีเมืองโน่นตีเมืองนี้อะไรเงี้ยออกแนวแบบการเมืองการปกครองของกษัตริย์อะไรแบบเนี้ยพงศาวดาร ค่อยเป็นเรื่องจริงขึ้นมานิดนึงอาจจะมีเวอร์บ้างอะไรเงี้ยแบบ ฟันทหารข้าศึกตาย500คนทีเดียวอะไรเงี้ยก็คือแต่เอาเป็นว่าเขาเก่งแล้วกันอ่ะอันนี้ก็พอมีเขาความจริงอยู่นิดนึงแต่ตำนานนี่คือแบบกำเนิดเทวดาจริงไม่จริงไม่รู้แหละ กำเนิดเทพโรมันอะไรแบบเนี้ย พงศาวดารก็ใกล้เข้ามานิดนึง แล้วก็ อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายที่สำคัญและกำลังพูดกันอยู่ก็คือปวสประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์หรือว่า history นั่นเอง นะ ประวัติศาสตร์นี่เป็นเรื่องในอดีตทุกเรื่องแหละไม่ว่าจะเป็นศาสนาการปกครองการเศรษฐกิจการสังคมการเมืองการอะไรก็อ๋อแล้วแต่ อันนี้จะมีเหตุผลในการอธิบายไม่เวอร์ขนาด2อันนี้อันนี้แบบเวอร์สุดๆแบบประมาณว่า มีเทวดาบินลงมาอะไรแบบนี้แต่อันนี้คือ อาจจะเป็นกษัตริย์คนนี้รบเก่งอะไรแบบนี้ฆ่าข้าศึก500คนทีเดียวอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบไม่มีเทวดาบินลงมาและไม่มีกษัตริย์คนไหนฆ่าข้าศึกทีเดียว500คนได้แต่เป็นเหตุเป็นผลกว่า โอเค เพราะฉะนั้นแล้วจากที่พี่เขียนตำนานพงศาวดารประวัติศาสตร์ แบบสุดๆเวอร์สุดๆกับเวอร์นิดนึงแล้วก็ไม่เวอร์เลย นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูอันนี้กัน หาดิตำนานพงศาวดารประวัติศาสตร์ ข้อไหนข้อไหน ข้อ3ใช่ป่ะตำนานพงศาวดารประวัติศาสตร์ นะ โอเคนะคะข้อ52ตอบ3นะเก่าสุดก็คือตำนานแล้วก็ใหม่สุดก็คือประวัติศาสตร์นี่คือการจัดลำดับการบันทึกเรื่องราวไงแบบจากเวอร์สุดๆไปถึงแบบมีเหตุผลแล้วก็ไม่เวอร์เลยเพราะฉะนั้นแล้วข้อ12ตอบ3โอเคค่ะ โอเคค่ะข้อ13สุวรรณภูมิในหลักฐานของอินเดียหมายถึงภูมิภาคใด